นกซิดนก เข้าตากู
แซ่บแซ่บ แซ่บผัก
อีนกหน่อย สามสี่ ตัดแล้วนั่นน่ะ
อันนี้ยาวเลย
เดี๋ยวส้นคำมันก่อน
ของเฮา น้องเห็นบ่
นกมาเฮามาส้นสามคำ ของมัน
กองไม่โหลด
เอาหยิบขึ้นมา
อ๋อ
กินแบบข้ากินแบบอุบาทเลย เอา
ขอความกันเลยบ่
บอกบ่ต้องห่อมันจังแม่เห็นตำหุงแล้วเร็ว
หนึ่งสองสาม
ตำปูปลาร้าชน อ้าว ขออมแตงหน่อยบ่
เอาเลย
แซ่บๆเด้อ จะบอกว่า
ฟิน
อย่าซิดอย่าซิด
อย่าซิด ไปอีกแล้วข้างหน้านึงนกอย่าซิด
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เออบัวบ่มีมารยาทเป็นคนบ่มีมารยาท
บ่เขาจะบอกว่าบ่แม่นพี่น้องเจ้าต้องบอกว่าสวัสดีทุกคน เจ้าก็เลยว่า สวัสดีทุกคน มันตานี่เจ้ามาพี่น้องเขาก็จะบอกเจ้าอีกก็ยังว่าบ่แม่นพี่น้อง
ทุกคนมันบ่แม่นพี่น้องเจ้าได้อยู่นะ
มากินตำมะฮวง แซ่บ
อืม
ๆเอา
มาปูหน้าพี่น้องอุ้ยเป็นตัวแสบแห้ง เหี้ย
บ่แม่นพี่น้อง
หืม
ต้องบอกว่าทุกคน
โอ้บ่
มันบ่ได้เป็นพี่น้องเจ้าเด้นั่น
โอ้บ่
ทุกคน
มาเด้อสันทุกคน
มาทุกคนกินตำฮวง
เป็นพี่น้องบ่ได้ปะ
บ่พี่น้องจังไดคนเบิ่งบักหลายหนึงจังว่าพี่น้องเจ้าเบิดทุกคนมันบ่แม่น
อย่าสิทธิ์นี่ล่ะ นกสิทธิ์นก เข้าตากู
แซ่บแซ่บ แซ่บคัก
อีนกหน่อย
แซ่บคักพี่น้องแซ่บวะ
แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง
กะยังว่าบ่แม่นพี่น้อง
อ้าว
ทุกคน อุ้ย พี่น้องจังได๋
เอาทุกคน ทุกคน เออ อย่าเซ็ต
พี่น้อง พี่น้องอยู่เจ้าก็ได้ มา มาทุกคน ตำบักหุ่งแซ่บๆ
เอาไปบ่